พี เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แกะแกะอุ้ยอุ้ย โกง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
อืมที่ เจ็บแม่
เอา
เอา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 
โอ้ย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 
เอาเอา
อืม <laughs> เก่าอะ
ยูหูหลบโอ้ยโดนแทง จริงเลยเอาไม่โดนแทง ยิงยิงยิงกูโดนเหี้ยแล้วไปตีกันเองดิเหี้ย
<laughs> มึงก็
เอ้ยตายแล้วมึงอะ
เออ
เอาเฮียโดนหนาม
เออ
เอาปืนได้ด้วย
ไหนนม ไหนนมเอ้ยมี
มันก็
มี
ท่านี้ด้วย
หนึ่งชีวิตไง
สองชีวิต มีสองชีวิต
เลือดชีวิตเดียว
โอ้โห ตบเลยนี่ตบ
วิชาพาร์ท
คิดตัวมึงก็ไม่รอดแล้ว
ยูเชื่อโดนเปิด
อืม
ตัวมึงก็ไม่รอดแล้วไอ้น้อง
ตาย
เอาชีวิตเนาะ
เหี้ยวิชาพาร์ท
โดน
วิชาพาร์ท เหี้ยเลย
อ๋อ เอาถอยเอง
ตาย
ยาปึ๊บ
อย่าไปลองผลการที่เราไปตีกันเองมันลุมกระทืบกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยทะลุได้ไง อ่ะ
เดี๋ยวพลังเราก็หมดอะเนาะโลมันแตก
ได
แน่จริงก็เข้ามา
้ อืม
ไอ้เจ้าอ้ว นี่
ตัวอะไร
เห็นกูเออ
เห็นดิไม่จะไปเห็นนะ
ยังไงกูล่องหนแล้ว
เห็นเงา
หนีหนี
ยิ่งเดินมันยิ่งเห็นด้วย
ไปไหนกลับมาก่อน
ก็เห็นอยู่ด้วย
เว้ยแต่ก็มีเห็นไง
โอ้ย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 
ไอ้น้องฝีมือแอสซัสซิน
โอ้ย เหี้ย นี่ <laughs> หมดสิน โอ้
ไว้ไว้
โอ้ กันไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้ย
เป็นผนึก
เฮีย
โอ้
กูเสียวอะไรต้องบัฟเลยเนี่ย ปุ๊บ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 
มึงจะบัฟเหี้ย
ไม่ต้องบับ
ไอ้น้องอย่าตัวพี่อ่ะ กูเก่งกับบอสเฉยๆแต่คนเก่งแต่คนเก่ง
ขนาดนั้นเชียว
โอ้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 อย่าแล้วเก่งกับคนไหมนะยี่ดีทหารเก่งกับคนอ่ะยี่ดีทหารเก่ง
อืม
โอ้
อืม
โอ้
ทุบทุบ
อาชนะไป
โอ้ยเรื่องถามกิ้วเลยกูจะไม่โดน ไอ้เหี้ย